เอาละบุ๋มมาช่วง
ค่ะ
Health Secret
Health Secret ของเราเนี่ยนะคะก็จะคุยกันเรื่องผมหงอกนะคะผมขาวก่อนวัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่ง
ผม มีบางอย่างเราอะ
เคยมีค่ะเวลาช่วงเครียดๆนานๆแต่มันจะเจอแบบประมาณเส้นเดียวนะพี่ตั๊กของบุ๋มนี่เป็นแบบเส้นเดียวที่แบบเป็นประมาณเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อุ๊ยช่างทำผมก็อุ๊ยตายเจอผมหงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีเหรอ ดี แล้วบุ๋มเคยได้ยินไหมบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดถอนผมงอกแล้วระวังนะมันจะขึ้นมีเป็นสิบสิบเส้นเลยนะอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงป่ะเนาะ
มันจะกระจาย พี่ผมหงอกนะคะไม่ใช่สารพิษงูนะคะที่มันกระจายพิษแผ่ซ่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็นั่นน่ะดิ
คือผมคนเราเนี่ยหนึ่งรูขุมขนเนี่ยนะคะมันก็จะสร้างเส้นผมเนี่ย1เส้นหรือ3เส้นมากสุดอย่างของเหมือนของฝรั่งผมฝรั่งเขาเนี่ยนะคะโดยที่การสร้างสีการสร้างเส้นผมเนี่ยก็รูขุมขนไหนรูขุมขนนั้นถ้ามันมีปัญหามันก็จะมีปัญหาแต่การมีปัญหาที่หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
อายุเยอะขึ้น
อืม
แล้วผมเริ่มขาวทำให้การสร้างสีดำของเราเนี่ยมันไม่ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นเพราะมีโรคบางอย่างในร่างกาย
อ่าฮะ อ๋อ
อย่างเช่นโรคหัวใจโรคไทรอยด์หรือว่ายังเป็น โรคบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถผลิตสีผมได้เท่าเดิมนะคะก็จะมีในเรื่องของความเครียดเพิ่มขึ้นอีกด้วย
อืม ว้าว
แต่เท่าที่ศึกษาเนี่ยอย่างที่เราเล่นในหนังอะ
เออ
ที่เครียดเครียดจัดๆแล้วผมหงอกชั่วข้ามคืนเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เออน่าจะเราดูหนังอะ นะ
เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดจากความเครียดมันจะงอกเป็นกระจุก จะสังเกตได้อย่างนี้มันจะงอกเป็นกระจุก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 มากกว่านะคะเพราะว่าเกิดจากที่เลือดไปเลี้ยงในส่วนเซลล์ต่างๆแถวนั้นเนี่ยไม่พอ
เออเออฮะ อืม อื
ดังนั้นถ้าง่ายที่สุดนะคะถ้าเกิดคุณกลัวหรือว่าช่วงนั้นมีความเครียดเยอะหน่อยนะคะอาจจะเครียดว่าคนมาจีบคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องมีการย้อมผมบ้างย้อมผมมาดีที่สุดเลยนะคะครีมเปลี่ยน
ม <laughs> เออเอาการย้อมผมใช่ไหมอืม
ใช่ใช้ครีมเปลี่ยนสีผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเยอะแยะมากมายที่
ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ใช้งานง่ายทำงานง่ายนะคะแล้วก็สามารถเห็นผลได้เร็วแล้วก็สีผมก็สวยสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ
อืม อ่าใช่ประหยัดเวลาด้วยนะรวดเร็วด้วยไงอืม
ทำเองได้ด้วยที่บ้านเนี่ยนะคะหรือว่าไปที่ร้านทำผมเขาก็ทำให้ได้นอนแบบสบายๆสระผมแล้วเสร็จหลังจากนั้น
อ่าฮะ แล้วก็ห่อไปให้เขาทำให้ก็ได้ค่ะ
ง่ายไงง่ายจะตายนะคะหรือว่าการทานอาหารบางอย่างเนี่ยนะคะก็
ใช่ อ่าฮะ
มันก็จะช่วยให้ได้
มีส่วนให้งอกช้าลง
ใช่ค่ะในการบำรุงเส้นผมนั่นเองอย่างพวกสาหร่ายนะคะสาหร่ายทานกับพวกข้าวอย่างถ้าเกิดมีข้าวสวยร้อนๆนะ
อืม อืมเอาไปต้มจืดนะเออต้มจืด
ถูกต้องใส่ในต้มจืดก็ได้หรือว่างานะคะแต่งาเนี่ยต้องตำนะคะตำละเอียดหน่อยมันจึงได้สารอาหารเซซามินที่อยู่ในงาได้เพิ่มมากขึ้นรวมถึงผลไม้ต่างๆต้องตำก่อนให้ละเอียดก่อนนะคะหรือถึงแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆที่มีวิตามินซีสูงพวกแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นแครอทปั่นหยาบครึ่งถ้วยหัวไชเท้าหั่นหยาบครึ่งถ้วยแล้วก็น้ำเย็นจัด1ถ้วยประกอบเข้าด้วยกันกรองแต่น้ำปรุงรสด้วยน้ำมะนาวและเกลือป่นแล้วก็ดื่มทันทีเนี่ยก็จะทำให้
อือฮึ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปกินนั่นกันนะเอาไปทำก่อนนะ เออ อืม อืม เออผมงอกช้าลงเอออันนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะอันนี้สูตรนี้
เส้นผม ดูแลดี ถูกต้องมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู
เออฮะ
Beauty Tips ของเราดีกว่า
อืม
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในการเปลี่ยนสีผมค่ะ
ค่ะ
โอ้โห30 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อือฮึ
หมดเวลาอีกแล้วอ่ะพี่ตั๊ก
โอ้โหแป๊บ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 นะคะดูสิเหงื่อยังไม่ออกสักเม็ดเลยอ่ะ
โอ้โหอยู่ในห้องแอร์ออกก็แปลกแล้วคุณพี่
<laughs> โอ้เป่ามาอย่างก็จะแช่แข็งอ่ะแต่ว่าเรากับนะคะน้องบุ๋มนี่ก็ยังคงมีเรื่องแสบๆคันๆมันๆมาให้ทุกคนได้นะทราบเรื่องราวกันนะคะอยากจะรู้เรื่องอะไรทำไงนะคะ
<laughs> เรายังไม่ตาย ถูกต้อง ก็มาที่ Facebook ของเราสมาคมสมหญิงเสิร์ชหาเลยนะคะอยากรู้เรื่องอะไรเขียนมาถามได้น้องโอโปรดิวเซอร์เนี่ยนะคะที่ในการหาข้อมูลต่างๆพูดคุยต่างๆเนี่ยนะคะก็จะพยายามที่จะหาข้อมูลดีๆมาให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
Facebook ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปหาเรื่องดีๆมาฝากกันนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ